สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
บอล เชิญยิ้ม เผยภาพกระดูกโรเบิร์ต สายควัน พร้อมข้อความสุดอาลัยรัก หลังจากล่าสุดที่เมื่อวานนี้เวลา 17 นาฬิกา มีพิธีฌาปนกิจได้เริ่มขึ้น เจ้าภาพเชิญแขกผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลแด่พระสงฆ์ โดยมีนายวันอยู่บำรุงเป็นประธาน และมีพิธีประชุมเพลิง หรือพิธีเผาจริงในเวลา 22 นาฬิกา พร้อมกับมหรสพชุดใหญ่ที่เพื่อนสนิทบอล เชิญยิ้มจัดให้ ล่าสุดทางด้านน้องคนสนิทอย่างบอล เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพกระดูกของโรเบิร์ต สายควัน พร้อมกับแคปชั่นว่าพวกเรามาเก็บพี่ พรุ่งนี้ผมจะพาพี่ไปฝากกับพระแม่คงคานะ นั่นเองค่ะ